ชีวิตพอดครับมาถ่ายที่ร้านปลายตะวัน ก็พานางแบบมิสแกรนด์นะฮะมาถ่ายด้วยนะครับ จากทะเลตราดนะครับ ก็มาถ่ายที่นี่ อันนี้ก็ช่างกล้องนะฮะน้อง Perfect
เอาเนี่ยไม่เห็นมีเห็นป้ายเลย
ครับก็ถ่ายวิดีโอก่อนฮะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ มาพร้อมกับ พี่คิม พี่พอดพี่พอด หินหมดแน่ โยนโยนใส่ไอตัว กงล้อ ปลายตะวันนะครับ เป็น signature นะฮะ ตรงนี้ก็อยู่ติดกับอบตหนองระเวียงนะครับ มองเห็นหลังคาสีส้มเนี่ยอบตหนองระเวียงนะฮะ ก็ใกล้ๆกับสวนพระเทพนะฮะ ตอนนี้ก็ถ่ายคลิป ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ให้ ลูกชายนะฮะ น้องเฟกนะฮะ ถ่ายให้กับแม่ จ้างกล้องนี้จ้างมาเท่าไหร่นะห้าร้อยบาท สวยทุกรูปนะฮะ อันนี้คือใส่ชุดขาวไปทำบุญกันมานะครับ จาก อี พี ที่แล้ว
นี่นั่งนั่งนั่งไปตะวันไงเพราะเห็นเขาว่าปารีส
โอ้โห ก็เดี๋ยวไปดู ด้านบนก่อนนะฮะ ขิมกระต่ายเป็นไงบ้างลูก อยู่กับแมวได้ไหม ว้าว โอเคฮะ ก็ซื้อกระต่ายไปพร้อม เลี้ยงกับแมว นะฮะ นี่ก็รออาหารอยู่นะครับ จุดเช็คอินก็อยู่ตรงจุดนี้นะฮะ ก็มากับคุณพ่อนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับน้าเป้าและพี่อาร์มนะฮะ ตอนนี้ก็รออาหารมา บรรยากาศดีนะครับร่มรื่นเย็นเนี่ยดูจากลมพัดนะฮะ เย็นมาก ก็เดี๋ยวลง อี พี ต่อไปนะฮะ รอดู
เขาจ้างมาเท่าไหร่เนี่ย
ฟรีฮะ <laughs> ครับ ก็ ไปจบคลิปที่นางแบบพอดี แม่ลุง ลูกโตเป็นหนุ่ม ถ่ายหมดคน อ่ะ bye bye หน่อย จบคลิปเพียงนี้ bye bye ก่อนลูก โอเคครับ สวัสดีครับ เบื้องหลังนะครับ ก็นางแบบมาจ่ายที่ถ่ายที่จุด เช็คอินนะฮะ โอ้โห โอเคครับ จบคลิปเบื้องหลังเพียงเท่านี้